KPN Award ครั้งที่ 24 รอบ Audition The Last Step ร่วมสนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Yamaha Grand Filano
KPN Music Academy
SB Design Square ราชพฤกษ์ และผู้เข้าแข่งขันคู่แรกของวันนี้ ตัวแทนฝั่งเสียงดีจากทีมสีแดง ออย ตะวัน สุวรรณรัตน์โดยการผ่านเข้ารอบที่แล้วของเด็กน้อยอายุ 15 ปีคนนี้ ก็มีประเด็นที่ทำให้เขาถึงขั้นคอตก
ครับออยก็ รู้สึกดีใจมากครับดีใจมากครับที่ได้เข้ามาถึงรอบขนาดนี้ครับ ออยก็กลับไปนั่งอ่านคอมเมนต์ดูครับว่า ทำไมถึงมาว่าออยขนาดนี้ครับความรู้สึกออยมันก็เปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปมากออยก็ไม่ได้ปกปิดตัวเองอะครับว่าออยเป็นแบบนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวก็ ยอมรับครับยอมรับในสิ่งที่ออยเป็นแต่ออยก็ไม่ทราบว่าคนที่เข้ามาดูออยครับออยก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เขาดูออยใน ไม่กี่นาทีอะครับในทีวีเขาก็มาคอมเมนต์ว่าออยรุนแรงขนาดนี้ครับออยก็รู้สึกเสียใจมากครับ ออยเป็นแบบนี้ มันผิดจนไม่น่าให้อภัยกันเลยเหรอออยอยากให้ทุกคนยอมรับในสิ่งที่ออยเป็นนะครับ ออยต้องการกำลังใจจากทุกคนมากกว่าครับ
ชีวิตนะลูกมีคนชอบก็มีคนไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดา เห็นใครมาว่าลูกหลานย่าย่าก็ไม่สบายใจ ทุกคนในครอบครัวเป็นกำลังใจให้ลูกนะลูกนะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอย่าเป็นกำลังใจให้ลูกนะลูกนะ
เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม ยืนอยู่ตรงประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันแนบหนาวถ้าเธอนั้นเอ็นดู เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่า ดลมฝนฉันมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง ถ้าหากใจทั้งนี้ มีผู้ใดครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อน ขอซอกหินเล็กๆที่จะพอสุขนอนตื่นขึ้นมาก็พร้อมจะจากไป ถ้าหากใจทั้งนี้ มีผู้ใดครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อน ขอซอกหินเล็กๆที่จะพอสุขนอนตื่นขึ้นมาก็พร้อมจะจากไป จะจากไป Oh yeah จะจากไป
และอีกหนึ่งคนที่จะมาร้องคู่กับเขากีตาร์กันพศประยูรพันธ์
I just wanna feel this moment.
ทีมสีแดงก็เน้นด้วยเสียงร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องโชว์ด้านเสียงครับ เพราะเรา ไม่ได้หน้าตาดีเหมือนสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ พยายามจะทำความสามารถตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ ทีมนี้เก่งทุกคน ไม่ว่าสีแดงหรือสีน้ำเงินครับใคร ได้เข้ารอบไปใครไม่ได้เข้ารอบไปก็ไม่เสียใจเลยเพราะว่ามีความสามารถทุกคนจริงๆครับ
เอาละครับกีตาร์
ครับผม
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นครับ
อีกไม่กี่ก้าวความฝันจะเป็นจริงแล้วนะครับ
ครับ
เชิญครับ ขอให้กีตาร์ได้เป็นตัวจริงครับ
ไม่มีใคร ที่อยากจะดูไม่มีความหมายในสายตาคนอื่น และผมเชื่อว่าความพยายามครั้งนี้ จะทำให้ผมได้เป็นตัวจริงสักที
ของที่เธอไม่ได้รัก สักพักเธอคงจะขว้างทิ้ง ต่างกับสิ่งที่รักจริง เธอกลับทิ้งไม่ลง ของบางอย่างที่เธอรัก แม้จะนานสักเพียงไหน ก็เก่าจนแทบดูไม่ได้ เธอก็ยังชื่นชม ของที่เธอไม่ได้รั ก สักพักเธอคงจะคว้างทิ้ง แต่กับสิ่งที่รักจริง เธอกลับทิ้งไม่ลง เธอยังคงไม่ลืมเขา เขาที่เธอนั้นฝังใจ แม้จะนานสักเท่าไร ก็ยังคิดถึงเรื่อยมา เธอก็คงจะลืมเขา ถ้าเขาจะกลับมา และฉันก็รู้ว่าฉันต้องไปอยู่ดี นึกหรือว่าจะไม่รู้ นึกหรือว่าจะไม่เห็น รูปเก่าๆพร้อมลายเซ็น คนที่เธอมีใจ ฉันที่อยู่ข้างๆเธอ แทบเป็นเงาข้างๆกาย แต่ลึกๆของหัวใจ ไม่ได้อยู่ในสายตา เธอยังคงไม่ลืมเขา เขาที่เธอนั้นฝังใจ แม้จะนานสักเท่าไร ก็ยังคิดถึงเรื่อยมา เธอก็คงจะลืมเขา ถ้าเขาจะกลับมา และฉันก็รู้ว่าฉันต้องไปอยู่ดี และฉันก็รู้ว่าต้องเสียน้ำตาอยู่แล้ว เพราะฉันไม่ใช่ตัวจริง
สวัสดีน้องกีตาร์ค่ะน้องออยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คอมเมนต์น้องกีตาร์ก่อนนะคะ พี่รู้สึกว่า กีตาร์เกร็งแล้วก็เครียดไปหน่อยอาจจะไม่ใช่เพลงที่
มากมาก
ถนัดเพราะว่า
มากมากๆเลย
พี่ว่ากีตาร์เหมาะกับเพลงเร็วมากกว่า นะครับ มันก็เลยดูไม่ค่อยมี power ฉะนั้นวันนี้สำหรับกีตาร์พี่ว่า โดยรวม ก็ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดไม่ดีเท่าที่พี่เห็นมาครั้งที่แล้วนะคะ ออยเป็นเด็กอายุ15ที่มีเสียงที่สวยมาก และขอชมมากๆจริงๆคือ ภาษาไทยชัดมาก แต่วันนี้ พลังน้อยพลังน้อยไปหน่อยมีเพี้ยน แล้วก็อย่าเครียดขนาดนี้ อย่างอื่นโอเค เชิญค่ะ
จ้ะกีตาร์ครับ
อาจารย์
ของพี่นะครับ เหมือนกันเลยแต่ว่าไม่ถึงกับแย่
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ทางเราอ่ะ คือเท่าที่รู้จักมากีตาร์เป็นคนที่ เป็น คนสร้างความสนุก เพราะงั้นพอเรามาร้องเพลงอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลย คือพูดง่ายว่าเรามีตัวตนที่เป็นแบบที่เพลงนี้ต้องการเนี่ย ยังไม่พอเราจึงเล่าเรื่องนี้ให้ออกมา ได้ไม่ ดีอย่างที่เราอยากจะเล่า มาถึงช่วงเวลา ที่สำคัญ เราไม่อยากจะบอกน้องว่ามันคือคำตัดสินชีวิตนะครับแต่เป็นแค่การตัดสินของช่วงระยะเวลานี้กับการที่น้องทำณเวลานี้ เอาที่ออยก่อนแล้วกันนะครับ ออย
ออยถ่ายทอดตัวเองออกมาเหมือนถ่ายทอดในเพลงให้ได้ลูก
ออยครับ ออยเป็นคนที่ ใช่สำหรับเราครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับกีตาร์นะครับวันนี้กีตาร์เป็นคนที่ ยังไม่ใช่สำหรับเรานะครับ ขอให้กำลังใจครับขอบคุณมากครับ
พยายามต่อไปครับ
ขอบคุณมากค่ะ
บางอารมณ์ฉันก็เป็นตัวโกง จนเธอต้องช้ำปวดร้าวแล้วเลิกกันแต่วันดีๆที่สองเรากอดกัน นั้นอย่าลืม Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me.